สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับผมกับผมผู้บ่าวไทบ้านติ๊กติดตรงครับผมมื้อนี้สิพาเบิ่งบั้งไฟครับผมบ้านเทิดไทยครับผมพูนครับบ้านเทิดไทยครับเฮามาฮอดแล้วครับผม นี่ครับพูนครับบั้งไฟขึ้นครับผมพูนเห็นตะควันหอมๆครับผมพูนครับพูนครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบรรยากาศใกล้ๆฐานกันเลยครับผมว่าสิเป็นแนวใดคนสิหลายบ่ครับมื้อนี้ไปม่วนนำกันครับผมไปลุ้นแอ๊ดเทวดาพร้อมครับมื้อนี้มีแอ๊ดเทวดาพร้อมครับผมไปลุ้นกันครับผม โอ้ร้านค้าร้านขายกันหลายครับผมคนกันหลายครับ ม่วนเอาโลดครับมื้อนี้ คุณนะมาตุ่มมาโฮมกันอยู่หม่องนี้ครับผม ไปเบิ่งฐานจุดกันเลยครับผมแอ๊ดเทวดากำลังขึ้นห้านครับผมตอนนี้ <laughs> กำลังสิทำการแสดงครับผม ไปเบิ่งกันใกล้ๆครับผม
จับกันไว้ผูกแขนกันไว้ก้มกราบแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าฐานนะครับ ขอทีมงานชอการช่างแอ๊ดเทวดานะครับทะยานสูงๆนะครับ อารมณ์ซาซาได้คะแนนหลายๆ หากขยับออกมานะครับพี่น้อง หาพื้นที่ที่มีความปลอดภัย หันหน้าสู่ฐานจุดนะครับ สัญญาณธงเขียว ยังบอกขึ้น <laughs> สัญญาณธงเขียวขึ้นแสดงถึงความพร้อมนะครับทีมงานชอการช่างแอ๊ดเทวดา ขอทีมงานแอ๊ดเทวดาทะยานสูงสูงลงซาซาได้คะแนนหลายๆ โชคดี โชคหมาน สาม สองหนึ่งไอ
โอ้คือเอียงไปจั่งซั้นน้อพี่น้องบาดนี้ คือบ่ขึ้นซื่อๆคือบ่ขึ้นตรงๆ โอ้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  คือเอียงไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องบาดนี้ สิได้คะแนนหลายบ่หั้นนี่มาลุ้นกันเด้อบาดทีนี้
โอ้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 คือไปเตะยอดคือไปเตะยอด
ได้ขึ้นชื่อว่า
คือไปเตะยอด
หางปีศาจ
เตะยอดเตะยอดเตะยอด
หางปีศาจทำคะแนนหลายๆ หางปีศาจเบาๆ สิเป็นแนวใดน้อขึ้นบ่ตรงขึ้นบ่สูงเนี่ย
ไปสะดุดตรงยอดนะครับ
มาลุ้นกันครับผม เอาเบรกแล้วเบรกแล้ว เบรกแล้ว
โอ้ย สะดุดยอดสะดุดยอด
เบิ่งกันแย่งกันเด้อพี่น้องบาดนี้เบิ่งเอาเบิ่งเอาเด้อ
เป็นจังไหนบ่ได้ถอนบ่เหรอ
เอาภาพบรรยากาศมาฝากแล้ว มาลุ้นกัน
ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้เห็นหยังยังแนว
สถิติมื้อนี้
อึงก็บ่ได้ไต่
จุดอยู่บ้าน
ได้แต่หาง
เทิดไทย
ไฟบ่ได้ครับ
อำเภอทุ่งเขาหลวงนี่แหละตำบลเทิดไทย
ระบบไฟยังไม่ติดนะครับ
อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นยังไงก็ต้องดูบั้งไฟอย่าดูกรรมการอย่าดูงานอื่นต้องดูบั้งไฟอย่างเดียวอะ
ขี่ฟ้ากะหลาย
แต่เขาไม่ลงเขาได้เยอะแน่นอนอะวันนี้แอดเทวดา
โอ้เดี๋ยวบ่เห็นแล้ว
ระบบไฟติดแล้วนะครับ
เอาเป็นว่า เฮามาเบิ่งช่วงท้ายแล้วกันเนาะ
สะดุดตรงยอดแล้วนะครับ
มาถ้าเบิ่งอีกคราวหนึ่งว่า
บ่บวกบ่ทรง
เมื่อวิทย์จากขี้ฟ้ามาแล้ว
ทรงบ่ออก
เพิ่นสิทำเวลาได้ดีบ่
แต่ระบบหางนี่บ่ต้องเป็นห่วงนะครับสำหรับค่ายนี้
นะครับมาลุ้นอีกเทื่อนึงแล้วกันเนาะ
ขวางได้ตรง ความเมา สุดยอด ทีมงานชอการช่างครับแอ๊ดเทวดานะครับคะแนนสองร้อยเก้าสิบห้า
ผลคะแนนออกมาแล้วนะครับผมสองร้อยเก้าสิบห้า นะครับผม
สองร้อยเก้าสิบห้า
ปีหน้าฟ้าใหม่แล้วกันเนาะ แอ๊ดเทวดาครับผม ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ นี่ครับผมทีมงานของแอ๊ดเทวดานะครับผมกำลังสิกลับบ้านนะครับผม โชคดีเด้อแอ๊ดเทวดา มาเบิ่งบรรยากาศการล้างรูบั้งไฟของค่าย ส พรพิมลนะครับผม อันนี้ก็เป็นสุดยอดค่ายบั้งไฟอีกค่ายหนึ่งนะครับผมที่ทำคะแนนได้สุดยอดมากๆนะครับผม ห้าร้อยห้าคะแนนนะครับผมในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับผม ถือว่าเป็นท็อปสิบเลยนะครับผมในช่วงนี้กำลังฮิตฮอตมาแรงเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราจังถ้าไปเบิ่งบรรยากาศอยู่บนฐานอีกเทื่อนึงนะครับผมเมื่อเพิ่นนำบั้งไฟขึ้นฐานนะครับผมเป็นจั่งใดนะครับผม ทีมอาจารย์สร้างของค่าย ส พรพิมลนะครับผมก็กำลัง มัดหางบั้งไฟนะครับผม ใส่ ฐาน ของบั้งไฟเตรียมการจุดนะครับ กะสูตรไผสูตรมันนะครับผมสิมัด หลวมมัดแน่นส่ำใดกะขึ้นอยู่กับ อาจารย์แต่ละท่านนะครับผมซึ่งแตกต่างกันนะครับผม สูตรมือก็คือกันนะครับผมทุกสูตรแตกต่างกันนะครับผม นี่แหละครับผมกะเลยเป็นสาเหตุว่าเป็นหยังบั้งไฟแต่ละค่ายนี่
สำหรับฐาน
คือขึ้นแล้วก็ได้คะแนนที่บ่เท่ากันนะครับผม เป็นญ้อนว่าสูตรการทำบั้งไฟของแต่ละค่ายนั่นแหละครับผม
โดยทีมงานสอพรพิมล สร้างแผนวัสดุก่อสร้างบวก สร้างเทพ ของทีมงานสอพรพิมลขอทีมงานสร้างแผนนะครับทะยานสูงสูง ลงซาซาได้คะแนนหลายๆ โชคดีโชคหมาน สาม สองหนึ่งไป
โอ้ขึ้นไปแล้วครับผมสุดยอดเลยครับผม สุดยอดการเดินทางอีหลีครับผมที่รี่เลยครับผมแบบนี้ครับผม ลุ้นกันแย่งกันครับผมคราวนี้สิทำเวลาได้ดีคือเก่าบ่นะครับผม ห้าร้อยห้าคะแนนมื้อนี้สิได้บ่นะครับผมจุดอยู่ที่บ้านเทิดไทยนะครับผมสิได้คือเก่าบ่นะครับผม โอ้เข้าก้อนเมฆไปแล้วครับผม เฮาจังถ้ามารอลุ้นนะครับผมว่า
ตัวสิบ
ผลคะแนนสิได้ดีส่ำใดนะครับผมเดี๋ยวมาฟังการประกาศผลจากคณะกรรมการเลยนะครับผมเฮาเหลียวบ่เห็นแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผม
รอการ ว่าเสี่ยวไปไปเรื่อย พี่น้องนะครับที่เมืองงามเสียงขาวนะครับเสียงขาวหน่อย รถได้ แปลงเพื่อนเรียบร้อยนะครับสำหรับทีมงาน สองพรพิมลนะครับคะแนนสามร้อยสามสิบห้า สามร้อยสามสิบห้า รางวัลชนะเลิศนะครับสำหรับบั้งไฟแสนนะครับ สี่ร้อยสิบห้า คะแนนนะครับ ได้แก่ค่ายพงเจริญนะครับสายันบรรพโคตรรองประธานสภาอบตเทิดไทยนะครับ รางวัลอันดับที่สอง จากป๊อกไดนาโมนะครับ สี่ร้อยสิบ คะแนนน้องปุ้ยไก่ย่างวิเชียรบุรีสองนะครับ รางวัลที่สาม ได้แก่ นะครับ พี่ศูนย์หกน้องศูนย์เก้านะครับฉบับ หำกองลากแทรกนะครับสามร้อยเก้าสิบคะแนน
ครับมื้อนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามไว้นำนะครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ